สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋อีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเจอกันกับการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องอาน้ำไหลแรงไหลค่อยใช่ไหมคะ มาสัปดาห์นี้คุณครูจะทดลองเรื่องอะไรให้เด็กๆดูรู้ไหมคะ อ่าคุณครูจะทดลองให้ดูเรื่องทอร์นาโดในขวดค่ะ เด็กๆเคยเห็นพายุทอร์นาโดไหม ที่ดูในตามข่าวอะค่ะ ต่างประเทศที่มันหมุนแบบแรงๆ แล้วบางทีโอ้โหยกอะไรคะ ยกเศษอ่าอะไรที่มันหนักๆ สามารถลอยขึ้นไปบนฟ้าได้เลยอะใช่ไหมอันตรายมากเลย ทีนี้คุณครูก็จะมาจำลองเหตุการณ์นั้นให้เด็กๆดูในขวดนะ ในขวดน้ำเราเนี่ย เอ๊ะมันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอคะ จริงค่ะ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะมาทดลองเรื่องทอร์นาโดในขวดกัน เรามาดูก่อนนะคะว่าพายุทอร์นาโดจริงๆแล้วในธรรมชาติของเราเนี่ยเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดู ห้า พายุทอร์นาโดที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก และถ้าจะพูดถึงพายุทอร์นาโดแล้วแล้วก็แน่นอนครับคงไม่มีใครอยากเจอกับมัน และไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น เพราะนั่นมันคือฝันร้ายของทุกคน ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ว่าพายุทอร์นาโดเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง งั้นไปดูกัน ก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับมันคือลมปีศาจงวงช้างที่เป็นพายุเกิดจากการหมุนของอากาศซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้หลายลักษณะโดยลักษณะที่พบบ่อยที่สุดก็คือลักษณะรูปทรงกลวยโดยปลายโคนชี้ลงพื้นอย่างในภาพที่เห็นนี่แหละครับซึ่งดูแล้วช่างเป็นภาพที่น่ากลัวสุดๆเลยใช่ไหมล่ะและไม่อยากจะคิดเลยจริงๆนะครับว่าถ้าคนเราวิ่งเข้าไปในพายุลูกนี้เราจะปลิวไปตกที่ไหนกันแน่เนี่ยและด้วยความที่มันใหญ่โตขนาดนี้มันสามารถก่อให้เกิดพลังทำลายล้างสูงได้โดยความเร็วของลมที่แรงสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึงห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก่อให้เกิดการพังทลายของสิ่งของต่างๆให้ราบเป็นหน้ากองได้อย่างไม่ยากก็อย่างที่เราทราบและได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆนะฮะว่าพายุทอร์นาโดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแต่มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะครับเพราะพายุทอร์นาโดเนี่ยยังสามารถเกิดขึ้นได้ทุกทวีปและในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นเองก็มีการเกิดพายุทอร์นาโดมาแล้วประมาณปีละยี่สิบครั้งเลยทีเดียว นั่นคือความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่พอมันเป็นพายุลมหมุนงวงช้างยื่นลงมาจากเมฆสู่พื้นดินโดยส่วนที่สัมผัสพื้นดินเนี่ยจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางค่อนข้างจะแคบและเล็กกว่าด้านบนแต่มีความเร็วของลมและพลังทำลายล้างที่สูงมากเลยแหละครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วพายุทอร์นาโดมักจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและช่วงต้นของฤดูร้อนโดยจะพบบ่อยมากที่สุดในบริเวณที่เรียกว่าช่องทางทอร์นาโดซึ่งเกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองและมีลักษณะเป็นลำเหมือนงวงช้างยื่นยาวและใหญ่ออกมาจากฐานเมฆจากนั้นเมื่อพายุฟ้าคะนองดูดเอาอากาศจากภายนอกเข้าไปที่ฐานด้วยพลังอันมหาศาลเราก็จะเห็นเมฆลักษณะเป็นลำพุ่งขึ้นสู่บรรยากาศอย่างในภาพที่เห็นซึ่งดูคล้ายกับงวงช้างหรือท่อปล่องยื่นออกมานั่นแหละครับมันคือตัวทำลายบ้านเรือนคนให้เละเป็นโจ๊ก หลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าแล้วพายุทอร์นาโดเนี่ยมันมาจากไหนใครเป็นคนพามันมานะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะครับพายุทอร์นาโดเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันโดยแทบจะไม่มีสัญญาณเตือนภัยอันตรายล่วงหน้าเลยสักแอะเดียวโดยปกติแล้วนะครับจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาอันสั้นเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือนานเป็นชั่วโมงก็มีนะครับและนั่นมันก็สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงทั้งชีวิตและทรัพย์สินแต่ในอีกกรณีหนึ่งที่นอกเหนือจากลมเปล่าๆแล้วมันก็ยังมีพายุทอร์นาโดไฟแบบนี้อีกด้วยแหละครับและไอตัวนี้เนี่ยจะส่งผลรุนแรงกว่าทอร์นาโดธรรมดาเพราะลูกไฟเปลวไฟที่พัดไปกับสายลมนั่นเองซึ่งมันมีฉายาว่าไฟปีศาจอันเกิดจากกระแสลมที่อาจมีความเร็วถึงหนึ่งร้อยไมล์ต่อชั่วโมงหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดมาพบกับไฟป่าแล้วเกิดการหมุนวนหอบเอาไฟขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่ก็ต้องมีอุณหภูมิอากาศและกระแสลมที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับถึงจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้
เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันเลยนะคะ ทอร์นาโดในขวดน้ำเป็นอย่างไรอะเรามาดูอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หนึ่ง อันนี้เป็นขวดน้ำ เด็กๆคะ ขวดน้ำที่ใช้เนี่ยคุณครูใช้เป็นเหมือนพวกขวดน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าปากขวดเนี่ยมันจะเล็กเท่ากับข้อต่ออันนี้นะคะ สอง เป็นข้อต่อที่ใช้สวมขวดนะคะ ต่อไป สาม สีผสมอาหารค่ะ แล้วแต่เด็กๆจะชอบสีอะไรเลย แต่ว่าคุณครูทำเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูกับสีเขียว เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้เห็นกัน แล้วก็ ลำดับต่อไปก็คือหลอดหยดนะคะ หลอดดูดสี นะคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลย เริ่มการทดลองกันเลยว่าเราจะทดลองกันอย่างไรนะคะ ก่อนอื่น อ้าว อีกอันนึง คุณครูลืม เด็กๆจะต้องมีน้ำด้วยนะคะ มีน้ำอยู่ในขวด ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ อ่า เริ่มการทดลองกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ เด็กๆก็ดูดสี ขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในขวดน้ำนี้เลย นี่เห็นไหมคะ สวยไหมคะลูก เด็กๆคะ พอคุณครูผสมสีแล้ว เด็กๆก็นำข้อต่อนี้นะคะ มาหมุนที่ขวดนี้เลยค่ะ อ่า หมุนด้านนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ใช้ขวดน้ำอีกขวดดึงคว่ำลงไปนะคะ แล้วก็หมุนเกลียว อ่า หมุนให้แน่นเลยนะคะลูก คุณครูหมุนอันนี้แน่นแล้วนะคะ เด็กๆก็คว่ำขวดลงแล้วก็หมุนค่ะ อ่า พอหมุนปุ๊บนะเด็กๆเห็นไหมคะ ทอร์นาโดอ่ะจะเห็นข้างในนี้นะคะ เป็นทอร์นาโดหมุนเกลียวๆอยู่ในนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะลูก อ่า เดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะหมุนให้ดูนะคะ เอาละ โอ้โห เกิดทอร์นาโดในขวดนี้เลย เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย เหมือนพายุทอร์นาโดเลยแบบนี้เลยนะคะลูก อ่า หมดแล้ว หมดแล้ว อ่า เด็กๆลองไปทำเล่นกันที่บ้านนะคะ แล้วก็ทำให้คุณครูดูด้วยนะ ทีนี้ อ่า ถ้าเด็กๆถามว่าคุณครูคะ แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่า ไอ้ที่มันหมุนหมุนหมุนอยู่ในขวดเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ทอร์นาโดในขวดนะคะ เกิดได้เพราะว่าเมื่อเราทำการหมุนขวดเล็กน้อยใช่ไหมคะ ในระหว่างที่เราคว่ำขวดนะคะ เมื่อเทน้ำออกเนี้ย ก็จะเกิด เกิดการหมุนใช่ไหมคะ เกิดการหมุนรอบๆแกน รอบๆขวดในแนวดิ่งนะคะ ก็มีผลทำให้ อา อากาศภายนอกนะคะ ไหลเข้าไปแทนที่น้ำนะคะ แล้วก็น้ำที่ไหลออกมาก็จะหมุนออกมาอย่างเงี้ยได้เร็วขึ้น มันก็ทำให้เกิดเป็นแกนตรงกลางลงไปอย่างที่เด็กๆเห็น เข้าใจไหมคะลูก เด็กๆคะ เรามาดูใบงานกันนะคะ ใบงานเรื่องทอร์นาโดในขวด คุณครูจะให้เด็กๆวาดนะคะ เหตุการณ์ที่เราทำการทดลองกันเมื่อกี้นะคะ เด็กๆเห็นแล้วว่าเกิดพายุ เกิดทอร์นาโดในขวดใช่ไหมคะ ลักษณะของ ทอร์นาโดในขวดเนี่ยเป็นอย่างไรที่เด็กๆเห็น เด็กๆก็วาดลงไปนะคะแต่คุณครูจะวาดให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะนี่เด็กๆเห็นไหมคะ ตรงนี้คือลมพายุที่หมุนหมุนแล้วก็ไหลลงมาในขวดนี้ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆวาดตามคุณครูเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ลองส่งผล อ่า การที่เด็กๆวาดเนี่ยตามใบงานเนี่ยส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ในอัลบั้มที่คุณครูจัดไว้นะคะลูก
แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะลูก สวัสดีค่ะ